สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาครับ เบิ่งครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ ปื๊ด ท่วมคักท่วมแน่มื้อนี้ นะครับ เกือบท่วมเท่านั้นละ เบิ่งครับ ขาวจูนพูนครับ โอ้ย ท่วมคักท่วมแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นตาย้านคัก เบิ่งเด้อพี่น้อง ฝนตกแฮงคักครับเมื่อคืนนี่ นะ ขาวจูนพูน เบิ่งนามันมีแต่น้ำเลย ข้าวมันตายหมดละบัดนี้ น้ำท่วมข้าวหมด ท่วมคักท่วมแน่เลย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตัวพุ้นเด้อพี่น้อง น้ำท่วม พาไปลุยน้ำ เด้อ เด้อ เดี๋ยวสิพาไป เอาหลักน้ำท่วม เบิ่งครับพี่น้อง ลุยน้ำมาอยู่นะ โอ้ นี่ครับ น้ำท่วมเนี่ยนะ
ยาย ผัวเจ้าบ่มีเฮ็ดดอก ขี่รถออกไปสองรอบ
เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกันครับ เพิ่นได้หลายปะ โอ้
50 บาท ที่สวยอยู่ 20 บาท เย็ด
ยกอยู่บ่อยู่ลุ่ม
ทางไหนครับ
ก็
<laughs>
ยานคนที่เราเคยมายก พ่อที่นี่ต้องได้ออก ก็คือมันฉันเข้าของ
โอ้ ท่วมคักท่วมนี่
น้ำหลายสิ
น้ำหลาย
ชาวบ้านเจ้าคนเคยมายกสะดุ้งที่สนอง
บ่ครับ บ่ สะดุ้งบ่ได้ยกได้หลายกว่าหมู่
สะดุ้งไผอยู่นั่น สะดุ้งเจ้าบ่
แม่น
ย่าจันไปไส
ผู้ใดก่อน
ย่าจันไปทาง
จันไส
เอาย่าจันผู้ห้องน่ะ
แม่น พู้น บรรณบัวทางขี่รถ อยู่หน้าแม่หอยพุ้นล่ะ
คือบ่ยก ลุงยกค่ะแม่ โอ้ น้ายกค่ะแม่ เอาอย่ามาถ่ายขอลงนำเพิ่นเด้อ เอาแต่เพิ่นเด้อ โอ้ย ขอมาขอมะพร้าวไปความรวด